ทำไมชูก้าบางตัวถึงกินยากจังคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าน้องชูก้าบางตัวนะคะ การเลี้ยงดูการดูแลเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็อาหารการกินก็ไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน ซึ่งข้อตรงนี้นะคะ เราเข้าใจเด็กๆมากเลยค่ะ เพราะว่าเค้กนะคะ เจอเด็กๆหลายบ้านมากๆเลย ที่เอามาฝากในร้านเรานะคะ บอกว่าลูกกินยากมากๆเลยนะคะ หรือไม่ก็น้องเลือกกินนะคะ อันนี้เนี่ยเค้กเข้าใจเลยว่าน้องชูก้าบางตัวนะคะ เขาจะชอบติดของโปรดของเขานั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งพฤติกรรมของน้องนะคะ ถ้าสมมติว่าน้องเนี่ยไม่ได้กินของโปรดหรือว่าไม่ได้กินของที่ชอบนะคะ ชูก้าบางตัวเนี่ยหักดิบเลยนะคะ โดยการที่ไม่กินข้าวนะคะ เพื่อจะรอให้เราเนี่ยเอาของโปรดของเขาไปให้นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งอาการกินยากเนี่ยเค้กก็เป็นนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยน้องโกะเขาก็กินยากมากๆ แล้วก็เลือกกินมากๆเลยค่ะ แต่หนึ่งวิธีที่เค้กสังเกตว่าทำให้น้องกินเยอะขึ้นนะคะ ก็คือน้องจะกินตามน้องตัวอื่นนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ อย่างบางบ้านนะคะ เด็กฝากเนี่ยมีเขาบอกว่าน้องเนี่ยกินยากมากแล้วก็ไม่กินเลย แต่พอมาเลี้ยงมาอยู่กับเด็กฝากตัวอื่นเนี่ยค่ะ พอเขาเห็นกรงข้างๆกินเนาะเขาก็กินตามกรงข้างๆค่ะ อันนี้เป็นพฤติกรรมแต่ละตัวไปนะคะ ไม่ใช่ว่าชูก้าทุกตัวจะเป็นแบบนี้นะ
แล้วพี่ๆอย่าลืมนะคะว่าแมลงนะคะ หรือว่าพวกโปรตีนเนี่ยเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญมากๆสำหรับชูก้านะคะ ทุกคนค่ะและก็มีอีกหนึ่งวิธีค่ะ
ขา
แต่วิธีนี้ป๊าป๊ามีมีต้องใจแข็งนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะเป็นการที่ให้น้องนะคะ ลดปริมาณอาหารที่เขาชอบลงนะคะ อย่างเช่นบางบ้านเนี่ยกินผลไม้นะคะ แต่ไม่กินแมลงเลยจะเอาแต่ผลไม้นะคะ อันนี้เนี่ยเราก็ต้องลดปริมาณผลไม้ลงนะคะ ลดลงไปเรื่อยๆนะคะ ให้แมลงเนี่ยเยอะกว่าผลไม้นะคะทุกคนวิธีนี้นะคะ
ซึ่ง
บอกเน้นย้ำเลยว่าต้องเป็นคนที่แบบใจแข็งมากๆนะคะ โดยการที่แบบว่าเราเนี่ยต้องให้ลูกเราอดนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ เพื่อจะให้เขากินมาลงแมลงบ้างนะคะ ทุกคนค่ะทางนี้บ้านสึนะก็เป็นกำลังใจให้มีมีปาปาทุกคนนะคะ
ขา
ที่กำลังใช้วิธีนี้อยู่ด้วยนะหรือว่าถ้าเกิดพี่ๆคนไหนมีวิธีอื่นๆอีกนะคะ
หรือ
ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะคะ ที่สึนะแฟมิลี่ค่ะทุกคน